สวัสดีครับ กลับมาอีกครั้งนะครับกับผมนะครับสเตฟานนะครับวันนี้ผมจะมาพูดถึงทีวีนะครับที่ผมรู้สึกตื่นเต้นเป็นการส่วนตัวเลยนะ คือก่อนผมซื้อเนี่ยผมบอกเลยว่าผมไม่รู้นะครับว่า SKYWORTH เนี่ยเป็น Official Sponsor ของ Juventus เลยนะครับ สุดยอดมากแล้วก็คือรู้สึกว่าซื้อแล้วได้ช่วยสโมสรตัวเอง แล้วก็ภาคภูมิใจในการที่เราเชียร์ยูเว่ด้วยเพราะผมซื้อทีวีนี้มาดูบอลนะครับ แต่ว่าผมอยากจะเล่าเรื่องนึงให้ท่านผู้ชมฟังนะครับ มีใครจำคลิปที่ผมพูดถึง Play ห้า ได้ไหมครับ ตอนที่ได้ Play ห้า ใหม่ๆเลยนะครับ ก็ถ้าใครจำไม่ได้เดี๋ยวผมให้ไปดูนะครับ ให้ส้มขึ้นให้นะครับ ในคลิปนั้นเนี่ยผมได้ไปลองทีวีที่ร้านละมุนของแชมป์นะครับ แล้วพอผมใช้เล่นเกมดูทีวีไปผมรู้สึกว่าทีวีรุ่นนั้นดีมากแต่ผมไม่เคยได้ยินมาก่อน พอผมมาดูนะครับ ยี่ห้อเดียวกันคือ SKYWORTH เนี่ยแหละครับ แล้วจริงๆนะจำได้ไหมส้มวันนั้นเรารู้สึกตื่นเต้นมากเพราะว่าทีวีมันมันดีมากอะนะครับ วันนี้เราก็ได้ทีวีของเรามาเองแล้วครับ คือรุ่น SKYWORTH เจ็ดสิบ วี หก ทีวีรุ่นนี้นะครับมีความใหญ่ เจ็ดสิบ นิ้วนะครับ ซึ่งหลายๆ คนที่อาจจะเคยดูทีวี ห้าสิบห้า นิ้ว หกสิบห้า นิ้วเนี่ยจะรู้สึกได้เลยว่าการขึ้นมาจาก ห้าสิบห้า นิ้วมาถึง หกสิบห้า เนี่ยเรารู้สึกได้เลยว่ามันใหญ่มาก แต่การขึ้นจาก หกสิบห้า ถึง เจ็ดสิบ เนี่ยมันแค่ ห้า นิ้ว แต่ความรู้สึกเราอะเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันใหญ่ผิดปกติมากนะครับ เพราะว่าถ้าท่านผู้ชมเห็นข้างหลังเนี่ยนะครับจะเห็นได้เลยว่าหลายคนอาจจะงงว่าข้างหลังคืออะไร ข้างหลังผมคือจอโปรเจคเตอร์นะครับ มันเป็นจอที่เอาไว้ให้ฉายโปรเจคเตอร์ใส่นะครับแบบดีเลยนะครับ แล้วข้างหลังเนี่ยร้อยกว่านิ้วนะครับ แต่ทีวีที่ตั้งอยู่ข้างหน้าเนี่ยคือ เจ็ดสิบ นิ้ว ลองนึกภาพดูนะครับว่ามันใหญ่ขนาดไหนเนี่ย compare กับข้างหลังนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมเลยรู้สึกว่าเออมันเป็นทีวีที่ราคาดีนะครับ แต่ว่าทีวีรุ่นนี้ซื้อได้แค่ช่องทางออนไลน์เท่านั้นนะครับ ก็คือทาง Shopee หรือ Lazada แต่ไม่ต้องห่วงนะครับ เพราะว่าทาง SKYWORTH เนี่ยเขาจะมี Official Store ของเขานะครับ อยู่ใน Shopee กับ Lazada นะครับ ส่วนรุ่นอื่นๆ ถ้าคุณอยากได้ก็จะมีหลาย ๆ ที่ไม่ว่าจะเป็น Home Pro ออนไลน์ Power Buy พวกนี้นะครับ แต่ยังไงก็ตามเราจะมาพูดถึงทีวี SKYWORTH เจ็ดสิบ วี หก นี้นะครับว่าดียังไงนะครับ อย่างแรกเลยคือทีวีรุ่นนี้ support เอช ดี อาร์ สิบ plus นะครับหรือ เอช ดี อาร์ สิบ plus เอช ดี อาร์ นี่ดียังไงใช่ไหมครับ ผมเคยพูดไปหลาย ๆ ครั้งแล้วผมจะอธิบายให้ท่านผู้ชมฟังอีกทีแล้วกัน ทีวีที่ไม่มี เอช ดี อาร์ เนี่ยพอเป็นแสงสว่างมาก ๆ เนี่ยคุณจะไม่เห็น detail เลย คุณก็จะเห็นแค่สีขาวสว่างแค่นั้น ส่วนถ้าภาพมืดมาก ๆ คุณก็จะเห็นแค่สีดำเป็นภาพมืด แต่คุณจะไม่เห็น detail เพราะฉะนั้นลองนึกภาพดูนะครับ ผมพูดถึงหนังก่อนนะครับ เผื่อพวกท่านผู้ชมที่เป็นคอหนังนะครับ พอคุณดูหนังเสร็จปั๊บเนี่ย สมมุติว่าเราอยู่ในถ้ำแล้วมีผีอยู่ข้างหลัง หรือว่ามีคนอยู่ข้างหลัง ถ้าเป็นทีวีที่ไม่เป็น เอช ดี อาร์ เราจะเห็นแค่สีดำเลย ไม่เห็นอะไรเลย แต่สังเกตได้ว่าผมรู้เลยว่าท่านผู้ชมต้องคิด ไม่จริงอ่ะ ฉันดูทีวีมาตลอดนะเห็นเลยว่าผีมันอยู่ตรงไหน เห็นเลยว่าคนอยู่ไหนใช่ครับ เพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะว่าพอเป็นภาพปกติที่ไม่ใช่ เอช ดี อาร์ เนี่ย สีดำเนี่ยพอมืดมากเนี่ยเขาจะทีวีมันจะปรับแสง auto ให้สีดำเนี่ยมันสว่างขึ้นเพื่อคุณจะได้เห็น detail แต่คุณต้องแลกมากับภาพที่มืด ดำจริงๆเนี่ยมันไม่มันจะกลายเป็นสีเทานะครับยกตัวอย่างสังเกตได้พอเราดูหนังในถ้ำเนี่ยเราจะเห็นเลยว่าเห็น detail หมดแต่ว่าในถ้ำมันจะดูเทาๆมันจะดูไม่เหมือนจริงนะครับแต่ถ้าเป็นทีวีที่เป็น เอช ดี อาร์ เนี่ยภาพเนี่ยถ้าดำมากมืดๆอยู่ในถ้ำเนี่ยเราจะเห็นเลยว่ามันมืดจริงแต่ในความมืดนั้นเนี่ยจะเห็น detail อาจจะเห็นพวกหินอาจจะเห็นพวกคนอาจจะเห็นพวกผีหรืออะไรก็ตามอยู่ข้างหลังได้นะครับส่วนภาพสว่างเนี่ยสมมุติเราเล่นเกมขับรถอยู่แล้วกันนะครับเปรียบเทียบเป็นเกมบ้างเราเล่นเกมขับรถอยู่นะครับแล้วพอเราเลี้ยวโค้งออกมาจากอุโมงค์นะครับผมก็ไม่รู้เป็นอะไรกับถ้ำกับอุโมงค์นะแต่พอเลี้ยวโค้งออกมาจากอุโมงค์เนี่ยปกติเนี่ยมันก็จะมีแสงสว่างมาตามปกติอยู่แล้วใช่ไหมเป็นพวกแสงพระอาทิตย์แสงอะไรที่เข้า พอเป็นภาพ เอช ดี อาร์ เนี่ยมันจะสว่างมาก มันจะสว่างแบบเราแสบตาจริงเหมือนเราเห็นแสงจริงๆแต่ว่าถ้าเรามองผ่านแสงสว่างนั้นไปได้เราจะเห็น detail อยู่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ยกตัวอย่างง่ายคือสเปกตรัมมันกว้างคือความมืดสุดๆกับความความสว่างสุดๆเนี่ยมันยังมี detail เหลืออยู่นะครับเพราะฉะนั้นนั่นคือสิ่งที่ดีพอเราดูทีวีเราดูหนังเราดูบอลหรือเราดูเกมถ้าคอนเทนต์ไหน support เอช ดี อาร์ นะครับเราจะเห็น detail ครบไม่ว่าจะเป็นในแสงสว่างและความมืดส่วน contrast ระหว่างความมืดกับความสว่างเนี่ยเราก็จะเห็นนะครับไม่ว่าจะเป็นความมืดสุดๆและความสว่างสุดๆเนี่ยมันพอมาอยู่ใกล้ๆกันมันก็จะไม่ตีกันมากมันก็จะทำให้ภาพเนี่ยมันเห็นได้ชัดเลยว่าตรงนี้มืดนะตรงนี้สว่างนะไม่ใช่ว่าตรงนี้มืดแต่พอเริ่มมาถึงสว่างเนี่ยมันจะมีเริ่มเป็นสีเทาๆมาเรื่อยๆนะครับมันจะไม่เป็นแบบนั้นมันจะเห็น contrast ที่ชัดเจนแยกสว่างกับมืดได้เต็มที่นะครับเพราะฉะนั้นถ้า คุณดูหนังหรือเล่นเกมที่ support เอช ดี อาร์ เนี่ย ผมรับประกันเลยว่าคุณจะ happy กับทีวีที่ support เอช ดี อาร์ สิบ นะครับแล้วก็ เอช ดี อาร์ สิบ plus ทีวีนี้ support เอช ดี อาร์ สิบ plus นะครับซึ่งก็เป็น เอช ดี อาร์ ที่มากกว่า เอช ดี อาร์ ทั่วไปนะครับเพราะฉะนั้นก็เป็นอะไรที่ดีมากๆอยู่แล้วนะครับอีกอย่างนะครับท่านผู้ชมคงงงว่าเฮ้ยพี่พี่ไม่ได้บอกผมเลยว่าทีวีรุ่นนี้คือความละเอียดเท่าไหร่ครับทีวีรุ่นนี้ความละเอียด สี่ เค นะครับซึ่งชัดกว่า Full เอช ดี หรือว่า หนึ่งพันแปดสิบ พี ถึง สี่ เท่าเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าถ้าคุณดู Netflix ผมเชื่อว่าหลายๆคนดู Netflix ก็อยู่แล้วเนี่ย คอนเทนต์หลายๆคอนเทนต์เนี่ยจะเป็น สี่ เค เอช ดี อาร์ หมดเพราะฉะนั้นคุณก็จะได้ดูภาพที่ละเอียดมากๆแถมสีสดแถมรายรายละเอียดในความมืดกับความสว่างเนี่ยชัดเจนด้วยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณเป็นพวกสาวกชอบดูหนังชอบดูซีรีส์ใน Netflix คุณจะ happy มากกับทีวีรุ่นนี้นะครับแล้วถ้าคุณชอบเล่นเกมอย่าง พี เอส ไฟว์ หรือว่าเป็น พี เอส โฟร์ ก็ได้ทีวีรุ่นนี้ก็ support การเล่นเกมในความละเอียด สี่ เค แล้วก็ เอช ดี อาร์ ด้วยนะครับส่วนดีไซน์ของเครื่องนี้ผมว่าเป็นดีไซน์ที่เรียบหรูนะครับ สังเกตได้ว่าขอบทีวีเนี่ยจะไม่ได้หนามากนะครับจะมีความบางอยู่แล้วก็ที่ผมชอบที่สุดของทีวีรุ่นนี้คืออะไรรู้ไหมครับส้มรู้ไหมเจมรู้ไหม คือผมชอบสีที่มันเป็นสีดำ piano black แบบนี้นะครับเป็นสีดำคล้ายๆกับเปียโนที่ที่เราเล่นกันจะเป็นดำเงานะครับมันทำให้ไม่ว่าเราจะวางไว้ที่ไหนมันก็ดูเรียบหรูดีนะครับ แต่สังเกตว่าหลายๆคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยบางทีผมไม่ชอบทีวีบางทีที่มันเป็นดำเงาเนี่ยสังเกตได้ว่าพวกดำเงาที่เราอาจจะไม่ชอบกันเพราะว่ามันจะใหญ่มากๆแล้วก็ขอบจะใหญ่มากๆแล้วบางทีมันเป็นขอบโค้งขอบกลมอะไรเงี้ยแต่อันนี้มันเป็นขอบเหลี่ยมทำให้ดูเรียบหรูได้ทำให้ดูมินิมอลิสต์ดีนะครับขาตั้งก็จะเป็นขาตั้งแบบกว้างนะครับซึ่ง ทำให้เราวางทีวี เจ็ดสิบ นิ้วไว้เนี่ยโดยที่ไม่รู้สึกต้องกลัวว่าจะหล่นหรือว่า มันจะไม่ stable นะครับ ส่วนถ้าคุณอยากจะติดกับกำแพงก็ได้ เพราะว่าทีวีรุ่นนี้มีความบางมากนะครับ มีความบางแค่ประมาณเท่านี้เองนะครับ เพราะฉะนั้นคุณติดกำแพงก็จะทำให้กลืนไปกับกำแพงนะครับ ไม่ว่าคุณจะเปิดเป็น wallpaper หรือว่าเปิดรูปทิ้งไว้ มันก็ทำให้ห้องนั่งเล่นของคุณหรือห้องนอนของคุณมันดูเรียบหรูไปด้วยนะครับ ระบบการเล่นเกมนะครับ ผมชอบมากแล้วผมผมรู้สึกอัศจรรย์กับมันแล้วกัน เพราะว่าตอนที่ผมได้ลองทีวีของ SKYWORTH เนี่ย ผมลองเล่นเกมนะครับ และปกติเนี่ยถ้าเป็นทีวีบางรุ่นเนี่ยเราเล่นเกมเนี่ยอย่างแรกเลยคือเราต้องดู input lag นะครับ input lag คืออะไรครับ input lag คืออะไรใช่ไหมครับ ผมจะยกตัวอย่างให้ดูนะครับ สมมุติผมกด A นะครับ คือกระโดดนะครับ แล้ว X คือยิงแล้วกันนะครับ หรือว่าฟันก็ได้นะครับ พอผมกด A เนี่ย ตัวละครเนี่ยถ้า input lag เยอะเนี่ยผมกด A ตัวละครก็จะค่อยกระโดด ผมกด A ตัวละครค่อยกระโดด แต่ถ้า input lag น้อยนะครับ มันจะทำให้กด A แล้วโดดเลยอย่างนี้นะครับ หรือว่าถ้ายกตัวอย่างเป็น X แล้วเราฟันถ้าเป็นทีวีที่ input lag เยอะ พอเรากด X มันค่อยฟัน X ค่อยฟัน X ค่อยฟัน แต่ถ้าเป็นแบบทีวีที่ input lag น้อยนะครับ จะกดเป็นอย่างนี้เลย จะ real time เลย สำคัญไหมโคตรจะสำคัญเลยครับ ถ้าเราเล่นเกมอยู่นะครับ ลองนึกภาพเราเล่นเกมออนไลน์อยู่อย่างเงี้ย เรากดเลี้ยวขับรถอยู่เรากำลังจะเลี้ยวซ้ายโอ้โหกว่ามันจะเลี้ยวมันช้าไปทำให้เราหลุดโค้งได้ หรือว่าบางทีเราเล่นเกมต่อสู้กับคนอื่นในออนไลน์อยู่เนี่ยไม่ว่าจะ lag เรื่องเน็ตแล้วนะครับ ซึ่งต้องมีบ้างอยู่แล้วไม่ว่าเน็ตจะเร็วแค่ไหน แต่ก็จะมีความ latency นิดนึงอยู่แล้ว แต่ถ้าสมมติมี input lag ไปด้วยเนี่ยพอเรากดฟันกดอะไรเนี่ยมันจังหวะมันผิดมันทำให้เราทำ combo ไม่ติดทำให้เราเล่นเกมกีฬาเกมต่อสู้เกมอะไรที่ต้องใช้ไหวพริบเนี่ยเกมยิงเนี่ยได้ยากมากๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยทีวีรุ่นนี้เป็นทีวีที่มี input lag ต่ำนะครับพอเราเล่นเกมเนี่ย feeling มันเป็น real time มากขึ้นทำให้เราเล่นเกมแล้วไม่รู้สึกหงุดหงิดแล้วกันนะครับผมก็เลยคิดว่ามันเป็นอะไรที่ดีนะครับส่วนทีวีรุ่นนี้ไม่ว่าเราจะเล่นเกมอยู่นะมันจะเห็นเลยว่าทีวีเขาจะปรับการเล่นเกมของเราเนี่ยปรับภาพตัด noise ตัดอะไรออกไปนะครับพอตัดพวกนี้ออกไปบางคนจะคิดโหพี่ตัดออกไปก็ไม่ดีสิครับไม่จริงนะครับพอเราเล่นเกมเนี่ยถ้าเราตัดพวกนี้ออกไปมันจะทำให้การตอบสนองของของทีวีดีขึ้นทำให้ input lag น้อยนะครับแถมภาพก็จะสวยด้วยนะครับภาพจะดูธรรมชาติมากขึ้นทำไมถึงเป็นอย่างนั้นนะครับผมจะตอบให้คุณฟังนะครับเพราะว่า ทีวีทุกรุ่นนะครับดีๆเนี่ยเขาจะมีระบบที่ปรับปรุงแต่งภาพให้คุณถ้าคุณดูหนังเนี่ยมันเป็นอะไรที่happy แน่นอนอยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นจุดไม่ชัดบ้างหรือว่าตรงไหนที่รู้สึกว่าเขาจะอัปเกรด upscale ภาพขึ้นมาให้คุณเนี่ยพอคุณดูหนังเนี่ยทุกอย่างจะคมชัดมากๆแต่พอคุณเล่นเกมอ่ะ เกมเนี่ยมันไม่ได้ภาพจริงๆมันเป็นภาพพิกเซลที่เขาต้องออกแบบมาเป็นกราฟิกของเกมเพราะฉะนั้นเนี่ยตามขอบของพิกเซลเนี่ยถ้าสมมุติมันเปิดพวกการแต่งภาพเข้าไปด้วยเนี่ยมันจะทำให้ขอบของตัวละครหรือขอบของพิกเซลของกราฟิกในเกมเนี่ยมันจะเห็นชัดเลยว่าพอมันมาติเป็นสองกราฟิกที่มาเจอกันมันจะตีกันแล้วมันจะเป็นภาพที่แบบมันจะมีแสงตรงขอบแล้วก็ทำให้ภาพบางทีมันยึกยักบ้างนะครับเพราะฉะนั้นการที่ตัดระบบ upscale ภาพหรือว่าการแต่งภาพออกไปตอนเราเล่นเกมเนี่ยมันทำให้เกมเราดูดีขึ้นทำให้เกมเราดูชัดขึ้นทำให้เกมเราเนี่ยตอบสนองดีขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยระบบ ของทีวีเนี่ยเขาทำให้คุณ auto ระหว่างคุณเล่นเกมนะเพราะฉะนั้นดีมากๆ ส่วนพอคุณดูหนังทีวีรุ่นนี้ก็จะปรับภาพให้คุณทำให้คุณได้ดูหนังคมชัด สีแสงสวย แล้วทุกอย่างครบเครื่องในการดูหนัง ได้ไซส์ เจ็ดสิบ นิ้ว ทีวีที่บางเรียบหรูดีไซน์ดีนะครับทำให้คุณเล่นเกมได้ดูหนังได้เนี่ยผมรู้สึกว่าผม happy นะครับ เพราะว่าบางคนจะต้องเปรียบเทียบแน่นอนว่าทีวี ห้าสิบห้า นิ้วสมมุตินะครับว่าราคาเท่านี้ หกสิบห้า นิ้วก็จะขึ้นมานิดนึง แต่ทำไม เจ็ดสิบ นิ้วบางทีมันแพงมาก หรือว่า เจ็ดสิบห้า นิ้ว เจ็ดสิบเจ็ด นิ้วเนี่ยบางทีมันแพงกว่า หกสิบห้า เยอะนะครับ เป็นเพราะว่าการผลิตเนี่ยของหลาย ๆ บริษัทเนี่ยเขาจะผลิต ห้าสิบห้า เยอะ หกสิบห้า เยอะ มันก็จะได้ economy of scale เข้ามาด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นในการที่ผลิตทีวีใหญ่เนี่ยเขาอาจจะไม่ได้ใช้จอภาพอะไรพวกนี้เป็นอะไหล่เดียวกัน เพราะฉะนั้นเขาอาจจะต้องสร้างใหม่ เพราะฉะนั้น economy scale ก็จะน้อยลงราคาก็เลยแพงขึ้นนะครับ เพราะว่าเขาผลิตน้อยกว่า แต่ทีวีรุ่นนี้ผมรู้สึกว่าเป็นราคาที่ดีมากนะครับ เพราะคุณได้ เจ็ดสิบ นิ้ว เดี๋ยวเรามาพูดถึง Android ที วี ทีหลังนะครับ ขอพูดถึงเรื่องจออีกนิดนึงแล้วกันนะครับ รู้ไหมครับว่าทีวี Skyworth เนี่ยเป็นทีวีที่ขายดีอันดับ ห้า ของโลกเลยนะครับ แล้วก็เป็นอันดับหนึ่งของจีนนะครับ คือคนจีนใช้โคตรเยอะนะครับ แต่ทั้งโลกก็ยังใช้ด้วย เพราะว่ามันเป็นทีวีที่ราคาถูกแต่เทคโนโลยีที่เขาให้มาเนี่ยถือว่าดีมากๆนะครับ อ่ะ เรามาพูดถึง Android ที วี ดีกว่านะครับ ในรีโมทของเขาเนี่ยก็เป็นรีโมทที่ผมชอบนะ เพราะว่าบางทีสมัยนี้รีโมทจะชอบทำเล็กๆ ทีวี ทีวีรีโมทที่ใหญ่ๆเนี่ยผมรู้สึกว่าอย่างแรกเลยคือหายาก อย่างที่สองคือผมชอบดูทีวีบนเตียงนะครับ หรือว่าโซฟา เพราะฉะนั้นเนี่ยบางทีหาไม่เจอมันไหลลื่นลงไปในช่องนู่นนี่นะครับ รีโมทใหญ่ๆแบบนี้ผมชอบนะครับ แล้วก็อีกอย่างคือเขาจะมี Amazon Prime Video นะครับ เผื่อบางคนไม่ได้ดูแค่ Netflix ดู Amazon Prime ก็กดได้เลยนะครับ เพราะ Netflix ก็จะมีปุ่ม Netflix อยู่แล้ว มี YouTube แล้วก็มี Google Play ด้วยนะครับ แล้วก็ทีวีรุ่นนี้สั่งได้ด้วยรีโมทนะครับ โดยใช้ระบบ Google Assistant นะครับ อย่างเช่น ดูนะครับ AntiHero Thailand สุดยอด คือผมชอบเพราะว่าบางที Google มันต้องมีสำเนียงไง ผมรู้ว่าคนไทยบางทีหงุดหงิดมาก ต้องแบบ AntiHero Thailand อย่างเงี้ย คือสำเนียงไทยไม่ค่อยได้ แต่ทีวีรุ่นนี้ผมว่าสำเนียงไทยได้แล้วมันดีนะ อย่างเช่นอ่ะ My Quest อ่า เห็นไหมได้ เราไม่ต้องอย่างเงี้ย My Quest อย่างเงี้ยฮะ ผมเป็นคนที่ซื้อทีวีรุ่นนี้มาเพราะว่าผมอยากดูบอลนะครับ แต่เดี๋ยวผมจะเปิดให้คุณดูว่าฟุตบอลเนี่ยสุดยอดขนาดไหนนะครับ Juventus โฟร์ เค นี่นะครับ คือผมอ่ะเป็นคนที่ซื้อทีวีนี้มาดูบอล เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็จะเปิดให้คุณดูว่า โอ้โห ดูบอลเนี่ยภาพโคตรคมชัดมากนะครับ แล้วอีกอย่างคือแมตช์ที่ผมเปิดให้คุณดูเนี่ยเขา support Dolby Digital ด้วยนะครับ ทีวีรุ่นนี้นะครับ support Dolby Digital Plus ด้วยนะครับ ก็เหนือกว่า Dolby Digital ที่เราเคยรู้จักกันมานะครับ เพราะว่ามันเป็นรุ่นที่เป็นรุ่น Plus นะครับทำให้เสียงเนี่ยคมชัดแล้วก็พวก detail เสียงดีมาก แถมยังเป็นแบบ Virtual Surround ให้คุณฟังด้วยนะ คือจำลองการ Surround ให้คุณฟังนิดนึงด้วยนะครับ จะมีมิติมากขึ้นด้วยนะครับ แต่ดูจากภาพนะครับ ดู เจ็ดสิบ นิ้ว ดูจากภาพที่ชัดนะครับทำให้เราดูบอลโคตรมัน ผมตอนแรกผมดูผมนึกว่าเป็นเกมนะครับ การขยับเขยื้อนของบอลนะครับ motion ของทีวีรุ่นนี้ผมก็รู้สึกว่ามันดีมากๆนะครับผมก็เลยคิดว่าเราน่าจะดูบอลกันแบบเป็นทีมงาน หรือว่าเป็นผมกับเพื่อน หรือว่าผมกับครอบครัว พอดูบอลก็รู้สึกว่ามีอรรถรสดีบางทีเราก็ไม่ต้องเปิดโปรเจคเตอร์ก็ได้นะครับ สุดยอดเลย ตอนนี้นะครับทาง SKYWORTH เนี่ยเขาก็จะมีกิจกรรมให้ทุกคนได้เข้าร่วมนะครับ คุณไม่จำเป็นต้องซื้อทีวีก็เข้าร่วมได้นะครับ แค่ไปที่ Official Fan Page ของ SKYWORTH นะครับ เดี๋ยวเราทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ แล้วก็คุณก็ลองหาหัวข้อที่เขาให้เข้าร่วมกิจกรรมนะครับ แล้วก็ไป comment บอกว่าคุณชอบทีมฟุตบอลทีมไหน คุณเชียร์ทีมฟุตบอลทีมไหนในยูโรนะครับ เพราะอะไรนะครับ เราก็เขียนไปด้วยนะครับ คุณจะมีสิทธิ์ลุ้นรับหูฟัง SKYWORTH เอส วัน นะครับ มีมูลค่า หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ เขาจะมีรางวัลให้คุณ สิบ รางวัลนะครับ ก็รีบเข้าไปนะครับ เดี๋ยวผมจะย้ำอีกทีนะครับ เข้าไปใน Official Fan Page ของ SKYWORTH นะครับ ไปหากระทู้ที่เขาให้เข้าร่วมกิจกรรมนะครับ เขียนว่าคุณเชียร์ทีมในยูโรทีมไหนแล้วก็เพราะอะไรนะครับ คุณก็จะมีสิทธิ์รับหูฟัง SKYWORTH เอส วัน นะครับ มูลค่า หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาท สิบ รางวัลครับ สุดยอดนะครับ ลองรีบเข้าไปเลยนะครับ ไปงั้นเราไปดูบอลกันดีกว่า อีกครั้งหนึ่งนะครับทำไมผมถึงเลือกทีวี SKYWORTH ใช่ไหมครับ เพราะว่าทาง SKYWORTH เนี่ยเป็น Official Partner ของทีมฟุตบอลที่ผมรักมากๆนะครับ และเชียร์มาตลอดชีวิตเลยคือ Juventus นะครับ SKYWORTH เป็น Official Partner ของ Juventus นะครับผมจะพลาดได้ยังไงครับ แล้วแฟนบอลยูเว่หลายๆคนผมก็เชื่อว่าน่าจะ happy กับการที่เราได้ support แบรนด์ที่ support สโมสรที่เรารักนะครับผมก็เลยรู้สึก happy กับการได้ทีวี SKYWORTH มานะครับ แล้วก็ถ้าใครสนใจทีวี SKYWORTH รุ่นนี้นะครับ เจ็ดสิบ วี หก นะครับ ก็เข้าไปดูได้ที่ Shopee นะครับ หรือ Lazada หรือว่า Power Buy Home Pro Online กับ Mega Home นะครับ ก็ลองเข้าไปดูได้ครับ เพราะว่าทีวีรุ่นนี้มีขายแค่ในช่องทางออนไลน์เท่านั้นนะครับ แต่ไม่ต้องห่วงนะครับ เพราะว่า Lazada กับ Shopee เนี่ยเป็น Official Shop ของทาง SKYWORTH เลยครับอ่ะก็หวังว่าทุกคนคงจะชอบการรีวิวของผมวันนี้นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
ที่จะไปเล่นกิจกรรมหูฟังกับเขาอะ
ไม่เล่น
แต่หนูไปเล่นแล้วนะ
อ้าว เล่นแล้วเหรอ
เล่นแล้ว
รู้ว่าทำไมผมถึงเล่นไม่ได้
ทำไมอะ
เพราะถ้าผมเล่นแล้วผมได้ คนก็จะคิดว่าเขาล็อกให้ผมไง
อ๋อ
ใช่ไหมเออ
จะดวงดีกันไปแล้วใช่ไหม
ใช่ก็ต้องให้ส้มกับเจมไปเล่นแล้วกันนะครับอ่ะ
พักกัน
แต่หวังว่าทุกคนคงจะได้นะครับ ถ้าได้ comment มาบอกผมด้วยแล้วกันนะครับ วันนี้ผมลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ